ขอต้อนรับเข้าสู่เกม War Z นะครับท่านผู้ชมครับ ใน part ที่หนึ่งของ การที่อยู่เราอยู่ในว่าอยู่อิสราเอลครับ อยู่กรุง JERUSALEM นะครับท่านผู้ชม ในตอนที่มีชื่อว่า การผ่าตัดสมอง <laughs> ไม่รู้ว่าผ่าตัดยังไงเหมือนกันเนี่ยเป็นหมอเหรอ อ่ะครับ เนื้อเรื่องก็ ประมาณว่า ในกรุง JERUSALEM นะครับ มีการล่มสลายนะครับ ด็อกเตอร์อเล็กซานดรีนโกนะครับ และทีมวิจัยของเขาเข้ามาวิจัยนะครับ ในใจกลางเมืองเก่าเมืองเก่า แล้วก็อีกหกสัปดาห์มาคือ ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือกับด็อกเตอร์เขานะครับด็อกเตอร์เขาก็เลยติดอยู่ตรงนี้แล้วก็ช่วยกันผ่าด่านผ่านด่านเออผ่านด่านออกไปอืม เรื่องก็มีแค่นี้ครับ <laughs> ไปไปไหนต่อเราไปเปิดข้างบนใช่ไหม อุ้ยเรามากับในมาดพ่อหนุ่มมาดเข้มนะครับกระเป๋าพับจี <laughs> หนุ่มมาดเข้มจริงๆคนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอปืนแบบ เรียบร้อยครับผมเจอปืนที่ผมถนัดแล้วในปืนนี้ครับผมแบบอัพจุกเลยไง เราขึ้นมาข้างบนนะครับ เรามากับเอ่อ <laughs> เฮ้ย มาดิอุ้ย โหลดทางนี้ด้วยใช่ไหมระวังไอ้แก๊สพิษด้วยนะครับท่านผู้ชม <coughs> โอ้โห มันต้องไอด้วยเนี่ย ไอ <laughs> ไม่เข้าใจนะ <laughs> เฮ้ยระวังมันขึ้นมาด้วยนะครับท่านผู้ชมมันปีนขึ้นได้นะไอหมอเนี่ย อืมโอ้โห ตายกันทั้งหมดแล้วเนี่ย โอ้โหนักร้องเสียงดีนะครับผ่านเสียงไมค์มา โคตรโดโหนะครับท่านผู้ชม ผ่าตัดสมองซอมบี้ใช่ไหมด่านตรงนี้ นะครับเราก็ต้องต้องยิงข้างหลังนะมันคือจุดยุทธศาสตร์ของเรา เฮ้ยอย่ารอดมันดิป้า เฮ้ยป้าเราไม่ฟังนะครับป้าป้าเราแบบรอดมาได้นะ ป้าซอมบี้ <laughs> มันบิดขึ้นได้เนี่ยเออ ช่างเล่นนะเนี่ย อุ้ย <laughs> นี่ตกไปข้างล่างนะครับเราต้องไปเก็บกระสุนกับเก็บระเบิด อืม อืมเราทำการฆ่าบักปอบข้างล่างนะครับ ไม่งั้นมันจะไปกินไส้เพื่อนเราข้างบน แล้วก็ตรงนี้ไหมยิง ผมอยากแบบ ผมอยากโดนกับซอมบี้มานะครับโดนแบบซามูไรมีแบบคาตานะเนี่ยครับ <laughs> เฮ้ยเราก็โดนญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ยเป็น part แรกเลยใช่ไหม เฮ้ยไปไหนต่อ อยู่ซอมบี้แล้วเปิดประตูใช่ไหม ไปเปิดประตูครับเราอยู่ซอมบี้ได้แล้ว อืม
Gates open. Move.
ด็อกเตอร์กรีนโกรเฮาส์นะครับไปบ้านด็อกเตอร์กรีนโกรดีกว่า ทางนี้ครับโดดไปครับ ผมก็ไม่เคยมาหมด โอ้โห
You're right about this guy.
แถวนี้น่าจะมี
I'm not gonna lie,
น่าจะเป็น
weapon sounds like bullshit.
ที่มั่วสุมนะครับ ระวังแน่ไอ้ผมไอ้หมอนี่มันชอบซุ่มมันเนี่ย ซุ่มใช่ไหมซุ่มไก่ซุ่มเล้าเนี่ยโอ้โห มาจ่ายเงิน มาจ่ายเงินเหรอครับ โอ้โห ขึ้นมาข้างบนครับ
Exit. One floor up.
เหมือนแบบเป็นคฤหาสน์นะครับท่านผู้ชม เงียบครับเราต้องเงียบๆเรารอเพื่อนเราบ้างนะครับเพื่อนเรามาช้ามาก
Copy. We see it.
เหมือนจะไม่รอใครสักคน โอ้ยมาทั้งสองด้านด้วยเนี่ยใครจะไหวเนี่ยรับมือสองด้านยากนะครับเกมนี้ ถ้ามากับ เอ ไอ ด้วยเนี่ยโอ้โห สิ้นเชิงนะ <laughs> โอ้โห ผีพวกนี้มันชอบสกรีนเสื้อนะครับระวังนะครับบางครั้งมันก็จะมีหน่วยระเบิดออกมา <laughs> ยิงหัวนะ แก๊สพิษ แก๊สที่ <laughs> หน่วยพีชีพในสงครามกลายเป็นซอมบี้แล้วก็เดินมาพีชีพเลยนะ <laughs> นี่มันเกมอะไรกัน มีการพีชีพเลยยิงนะครับ
Friendlies! Anybody here?
โอ้โหโอเคก็ฟังอยู่เนี่ย แปลว่าเขาปิดประตูด้วยเนี่ยฮัลโหลเพื่อนมาด้วย
We have time to get the doc out?
โค้ดมันอาจจะเล่นช้านิดนึงนะครับ เราก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่
No going back now.
มาปิดประตูด้วย
Let's get this place locked down.
นี่ครับเราซ่อมประตูไม้โอ้ซอมบี้มันมาไม่ได้หรอก ตัวนี้เปิดประตูไม้ นี่ก็ซ่อมประตูไม้ อ๋อแน่นหนาครับปลอดภัยไว้ใจได้ <laughs> มันจะไว้ใจโอ้โหนี่ปืนแบบอันนี้ เอ็ม หกสิบ ใช่ไหมปืนตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดคือ เอ็ม หกสิบ ตัวนี้คือ เป็นคุณเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมผมมาบุกรุกผมขอโทษด้วย นี่ครับทีนี้คือด็อกเตอร์สกรีนนะครับ
I was dead.
ว่าไงครับด็อกเตอร์ พูดกับเราหน่อยด็อกเตอร์ คุณด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์จะให้เรามาคบก่อนกันนะครับแล้วก็ค่อยสนทนากันตอนนี้ครับเพื่อนเราขึ้นมาสองคนแล้วรวมถึงเรา
Okay.
ขึ้นมาเดี๋ยวเร็ว บ่าโอเคครับ ด็อกเตอร์ก็ทำการคุ้มกันตัวเองในที่เรียบร้อยไม่รู้ว่าผมจะคุ้มกันด็อกเตอร์ได้กี่น้ำครับ <laughs> ด็อกเตอร์ <laughs> เฮ้ยดูข้างหลังนี่ โอ้ไม่ธรรมดานะไอ้หมอนี่ ซอมบี้ก็มีซอมบี้ไม่ค่อยเยอะนะครับเกมนี้ จะมีซอมบี้พวกหน้าเดิมๆโผล่มานะครับ บางครั้งก็จะเป็นซอมบี้เอเชียนะแล้วก็ไป <laughs> อีกอีกด้านก็ไปอยู่ทวีปยุโรปนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไปคุมกัน Docter เร็ว เราก็อย่าปล่อยให้เอ่อหัวสมองอันอัจฉริยะของเราตายนะครับ โอ้นี่ครับสูตรนะครับมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห เอ็ม อี เท่ากับกำลังสองไง <laughs> เอ็ม อี square กับกำลังสอง สูตรนี้ Docter คลั่งใช่ไหมครับ Docter พูดกับใครเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยเออ เดี๋ยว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  มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ย Docter เราลมเราถูกลมแก๊สพิษนะครับ <laughs> กระจกแกแตกกันเนี่ย Docter มีแบบแผงลูกกำดีเอด้วยนะครับ Docter เรา วันนี้เติมกระสุนนะครับเพื่อนเรา เพื่อนที่เป็นคนใช่ไหมมันอาจจะรู้นะครับมันเล่นเยอะนะดูจากสภาพ โอ้โห ไหวไหมครับสเต็ปซิลไหม <laughs> ดูบลึกขึ้นมาครับมีแบบซอมบี้รถแท็กซี่เลยนะ นี่ระเบิด คุมกัน Docter ก่อน เราไปเติมกระสุนข้างล่างก่อน เติมไหมไม่เติมดีกว่าครับ เฮ้ยผมเห็นของดีวะเนี่ย ผมยังไม่ได้ของเลเวลสามเลยนี่ผมผมน่าจะไปเอา ระวังระวังคุมกันบ้าน ดู Docter ตายเดี๋ยวก่อน Docter ครับ อืม โอ้หมอนี่มันปีนขึ้นมาเลยเนี่ย ว่าไงครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหตกกำแพงกันเนี่ย โอ้รัวไป เออ แล้วก็ปิดต่อ ขึ้นไปคุมกัน Docter ข้างบนครับ ปิดประตูไม้ก่อนอ่าครับตอนนี้ครับภารกิจเราก็ผ่านนะครับในการคุมกันบ้าน แล้วก็จะไปไหนต่อเนี่ย
The satellite is useless.
เออ ชุบ
Where are they?
เดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวฉันตามไปทีหลัง
One is at the hospital and one is at the consulate.
ฉันน่าจะมีการวิจัยอย่างอื่นอยู่
Kidding me?
ครับ เฮ้ย Docter มาเร็ว
Gotta get quiet.
แป๊บนะเดี๋ยวผมขอฮิวให้เพื่อนผมแป๊บ เดี๋ยวใจเย็นๆเออ คุมกัน Docter นะครับมาทางนี้ แล้วเราจะรอด เราจะรอดไปด้วยกัน ข้างหลังครับมาข้างล่างก่อน ข้างล่างครับ ก็มาทางนี้ ระวังเสียงที่เออกระเริกด้วย ยิงทิ้งก่อน ยิงทิ้งก่อนเลย <coughs> กระสุนกำลังโหลด เขียวอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับการโฆษณาช่องผมด้วย loading ฮะ loading heart <laughs> อ๋อ ระเบิดระเบิด อืมแล้วก็โดด ไม่ได้นะครับโดดไม่ได้จริงๆได้อยู่ เราจะมาทางเดิมนะโดดไปครับ อืม โอ้โห โอกาสรับ เอฟ บี ไอ เหรอหรือว่า เค จี บี เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยพูดมากนะตัดออกตัดออก <laughs> ไม่ดีนะครับไม่ดี นี่คืออะไรเนี่ยโอ้โหบรรดารอเหลาเอาการนะครับแต่ละคน อันนี้ ใช่เลยอันนี้คอมพิวเตอร์เรา ซี พี ยู แรงไหมเดี๋ยวผมขอกลับบ้านเลย มาข้างล่างนะครับ ตามผมมานี่คืออ๋อ คนที่รอดนะครับรอดจากพวกซอมบี้ เราเปิดไม่ได้นะครับ เราต้องใช้แม่เหล็กนะครับกับกุญแจนะครับในการเปิด <laughs> จะบอกทำไม เนาะจะบอกทำไมแปลกคนจริงๆนี่ครับปืนคู่ใจเราครับ อีกอันก็ตอนนี้ครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องฆ่าไอ้เสียงนี่ก่อน มาทางนี้ครับ ไป เออ เราก็ต้องรอฮอลงนะครับไปเจอคำใบ้ดีๆนะ ชี้ให้เราตรงนี้ ไปเพื่อนเราก็มาแบบ โคตรเร็วนะครับ <laughs> หรือว่าเราเราช้านะครับกระเป๋าเอกสารก็ยังไม่ได้ยังไม่ครบ quest นะ ไม่ครบภารกิจเลยรีบมากันยัง หรือว่ามันต้องเข้าข้างหลัง เอายังไง <laughs> อ๋อเฮียบ มันเขียวแล้วเนี่ยพี่เพื่อนเราแบบได้ของกระเป๋าแล้วทำไมคอม มันถึงไม่เด้งขึ้นเนี่ยงงจริงๆเปิดประตูขึ้นไปข้างบนก่อนหลงป่าซะนาน กำลังรู้เนี่ย โดดก่อน เดี๋ยวไม่รอดเดี๋ยวไม่รอดในยุ่งนะ เมื่อกี้ได้ยินแบบเสียงแปลกๆตามผมมา เกือบตายแล้วเนี่ย มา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  ข้างบนคือข้างบน เออ โอ้ยทำไมเรามันงงกับบ้านหลังนี้จริงๆน่าจะเปลี่ยนแผนที่นะ งง อะไรเนี่ยเออก็อยู่ข้างบน เอาขึ้นข้างบนมาข้างล่างนะ เราต้องตามเพื่อนเรานะครับ ข้างบน อยู่ข้างบนใช่ไหม บันไดอยู่ตรงนี้วันนี้เป็นอะไรนะ อ่ามาที่เดิมครับ บ้าน Docter คุง โอ้โหคุ้มกันเอ่อ Docter อีกแล้ว นี่โดนไฟช็อตตายอืมไม่รอด จะว่าไปท่านผู้ชมอยู่บ้านท่านผู้ชมทำอะไรกันครับ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมได้ดู ดูหนังก็ไม่ค่อยดูนะครับดูการ์ตูน <laughs> ดูการ์ตูนแทนนะครับ ยิงได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว Docter ยิงทิ้งเลย อ๋อที่บอกว่าเดี๋ยว Docter จะเฝ้าให้มันเฝ้าประตูข้างหลังบ้านเอง <laughs> ให้เราแบบไปแบบผจญภัยนะผจญภัยมั่วซั่วมากที่จริงเปิดหลังบ้านก็จบเลย เนี่ยเฮลิคอปเตอร์กำลังกำลังจะมารับเรามากำลัง <laughs> กำลังจะมารับเรานะครับ โอ้โหหน่วยคอมมานโด ไปหากระแจหากุญแจ มาไขเรา อืม โอ้โห เหล่านี้นิ่งหน่วยพีชีพจริงๆ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปได้นะครับ ไป ฟาร์มก่อน เออ นะครับขอเปลี่ยนปืนแบบ ไม่ค่อยได้ดั่งใจผมเลย เราต้องรีบมานะครับ โอ้ เฮ้ย Docter Docter ไป Docter ทางนี้ครับ Docter อีอ๋อ Docter อย่างพระเอกนะครับพระเอก ทางบู๊จริง Docter นี่เปิดกระสุน ได้พยาบาล เฮ้ยลองระเบิดด้วย <laughs> บาซูก้าเลยเอาบาซูก้าเลย นี่ โอ้โห คุมกันเครื่องบินนะครับ <laughs> งานมันขึ้นเครื่องบินนะหน่วยขับเครื่องบินไม่สามารถยิงได้นะครับในการสตาร์ทเครื่องบิน start engine เนี่ย
วินัยเดี๋ยวรบกวน start engine เลยครับ
<laughs> สตาร์ทเครื่องเลย นี่เดี๋ยว down กันหมดเดี๋ยวไป เดี๋ยวลงกันหมดเลย อ๋อขึ้นมาครับ โล ไม่ตื่นนะครับหลับ น่าจะหลับไม่รู้เรื่องเลย โอ้โหละเอียดยิบ <laughs> เครื่องละเอียดยิบเลย <laughs> ให้มามาหน่อยครับ ใครชื่อ เอเทนครับ อ่านถูกปะเนี่ย <laughs> ไอแทนไอแทนเออ อ่านถูก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า กันนะกันไว้กันไว้เดี๋ยวมันจะขึ้นมาหมดแล้ว ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเป็นเด็กดื้อใช่ไหมพวกนี้พวกซอมบี้พวกนี้เป็นเด็กดื้อ อืม อย่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยไหมขี้เกียจเสียเงิน <laughs> อืมขี้เกียจเสียเงิน อืมทิ้งอีก โอ้โห รวดเร็วปานสายฟ้าโอ้โห part นี้ช้าที่เราไปหลงทางนะ <laughs> หลงทางมั่วซั่วมาก อืม แล้วก็ อ๋อกระสุนอีกกระสุนอีก จู่โจมครับจู่โจมแบบสายฟ้าแลบเลยปั๊บ โอ้โหโอ้โห โคตรเยอะ มาทำไมเยอะวะเนี่ย เนี่ยพวกซอมบี้เนี่ย มันไม่ควรมาเลย รู้ว่าตายก็มาอยู่ โอ้โห ยิงเรายิงทำการยิงกราดไปนะครับ <laughs> ซอมบี้ย่างสด ไหนขึ้นเครื่องบินดีกว่าครับ เราต้องฆ่าซอมบี้อีกนิดหนึ่งนะครับให้เต็มหลอด เขาเรียกว่าฆ่าให้หนำใจ พวกนี้ก็ซาดิสเหมือนกันนะฮะ อืมยิงตัวเองเนี่ย เอาละภารกิจเราก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยครับเรามาอยู่ในวงครับในอาณาเขตใน airdrop ตรงนี้ airdrop สีฟ้าครับ airdrop สีฟ้า <laughs> ก็นะเราจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์กัน โหโดนล้าวคอไหวไหมเนี่ย โอ้โหขึ้นไปได้ครับเราหนีจากกรุงเยรูไปครับน่าจะไปที่อื่นนะครับน่าจะไปที่เอ่อ เยอะมากครับ ถ้าไม่มีเครื่องบินเนี่ยแบบตาย เสร็จกันหมด <laughs> ซอมบี้ติด จี พี เอส แล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห